ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกองค์นะครับพี่บินเพื่อนครับ ครับเป็นหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับพี่บินเพื่อน เป็นพิมพ์ที่จัดสร้างขึ้น ก่อนพิมพ์นิยมนะครับพี่บินเพื่อนครับอันนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับสร้างขึ้นในปีพศ ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องครับ ว่ากันว่าเป็น รุ่นแรกครับที่หลวงพ่อเงินปลูกเสกสร้างขึ้นที่วัดบางคลานนะครับพี่น้องครับ จังหวัดพิจิตรนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตานี้จะแบ่งออกเป็น สี่พิมพ์ด้วยกันนะครับก็คือพิมพ์สามชายแล้วก็สี่ชายเล็ก แล้วก็สี่ชายใหญ่แล้วก็พิมพ์ห้าชายนะครับเท่าที่เห็นนะครับผมเท่าที่พบเจอนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผมก็มีอยู่ประมาณพิมพ์นี้ผมมีอยู่ประมาณสององค์ครับผมมีอยู่ผมมีอยู่สามองค์ไม่ใช่ <laughs> สององค์ครับมีสามองค์นะครับเนื้อโลหะผสมแบบนี้แหละ นะครับพี่น้องหรือว่าเนื้อทองผสม นะครับพี่บินเพื่อน พาพี่บินเพื่อนมารับชม นะครับ พระ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่ทันท่านนะครับทันท่าน ที่ฐานจิตปลูกเสกแน่นอนนะครับพี่บินเพื่อน นะครับเป็นพิมพ์ทรงที่ มีค่านิยมนะครับมีค่านิยมในยุคก่อนและยุคปัจจุบันด้วยนะครับพพี่น้องครับ นี่ครับคือพุทธศิลป์ของหลวงพ่อเงินสร้างปีสองสี่ห้าศูนย์โดยประมาณนะครับก็ก็ร้อยกว่าปีร้อยปีร้อยกว่าปีเศษๆ นะครับพี่น้องครับนี่ครับถือว่าเก่านะครับพี่น้องครับ นะครับ ได้มาให้พี่วินเพื่อนรับชมกัน นะครับเป็นพิมพ์ของผมนี้เป็นพิมพ์ ของผมนี้เป็นพิมพ์สามชายนะครับ นี่ครับสามชายก็นับอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามนะครับพิมพ์สามชาย จีวรคว่ำนะครับกี่จีวรคว่ำ นะครับ ตรงนี้ก็ ดูใบหน้าของหลวงปู่นะครับจมูกของท่านก็จะเป็น ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเป็นลูกที่เขาเรียกกัน เป็นลูกชมพู่นะครับก็เปรียบเสมือนลูกชมพู่เพราะว่าใหญ่นะครับพี่น้องครับ ก็จะมีโหนกแก้มโหนกแก้มก็จะ มีโหนกแก้มแล้วก็จะมีเหมือนกับคนยิ้มแหละครับ นะครับพิมพ์ทรงสังกพิมพ์ทรงหลวงพ่อเงินนี้ถอดพิมพ์คล้ายๆกับ พระสังกัจจายนะครับพี่น้องครับคล้ายๆกับเลียนแบบพระสังกัจจาย นะครับพี่เพื่อน นี่ครับใบหน้าดูใบหน้าหลวงปู่ นะครับดูใบหน้า เปลือกตาก็จะมีความลึกอยู่นะครับเป็นหล่อโบราณ นะพี่น้องดูคราบไคลกระแสโลหะ นะครับดูคราบสนิมโลหะนะครับที่ขึ้นประปรายตามองค์พระ พูดอีกทีก็คือคราบ ออกไซด์นะครับพี่น้องครับคราบออกไซด์ก็คือคราบสนิมแหละครับออกไซด์คือสนิมนะครับสนิมโลหะ ก็ถ้าจะเกิดสนิมได้ก็ผ่านเวลามาเป็น นานนะครับยาวนานอย่างต่ำก็ หลัก ร้อยปีขึ้นนะครับกว่าจะมีสนิมโลหะให้เห็นเหมือนกับพระผงสมเด็จละครับก็จะมีคราบแคลไซต์แคลไซต์ที่งอกออกมาปกคลุมพื้นผิวองค์พระพระผงนะครับผมก็เหมือนกันกับโลหะนะครับผมถ้าโลหะมีอายุร้อยกว่าปีก็จะมีสนิมแบบนี้นะครับสนิมเขียว พร้อมทั้งสีดำสีเทาขึ้นประปรายตามองค์พระนะครับพี่น้องครับ พุทธศิลป์สวยงามนะครับพี่น้อง นะครับพุทธศิลป์สวยงาม ดูนะครับ ก็จะมีตะเข็บข้างเพราะว่าเป็นพิมพ์ประกบนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานี่เป็นพิมพ์ประกบ คือหล่อแบบประกบพิมพ์นะครับประกบพิมพ์ เทออกมาก็จะมีตะเข็บ วิ่งอย่างนี้นะครับตะเข็บวิ่งข้างอย่างนี้ องค์นี้ตะเข็บวิ่งมาถึงฐานนะครับวิ่งมาถึงฐานเลย ครับทั้งด้านทั้งด้านซ้ายและขวานะครับเห็นไหมครับ นี่ครับวิ่งลงมาถึงฐานเลย ตรงเศียรท่านก็มีนะครับตรงเศียรหลวงพ่อก็มี นะครับเหมือนกับเป็นเป็นพิมพ์ประกบนะครับนี่ครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับผมมีตะเข็บแบบนี้ไม่ทราบว่าของพี่พินเพื่อนมีหรือเปล่านะครับแต่องค์นี้ของผมมีของผมมีทั้งสามองค์นะครับผมมีตะเข็บวิ่งขึ้นบนและล่างสุดเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับพุทธศิลป์หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตา ส่วนใต้ฐานก็ อ่านี่ครับ อันนี้ไม่ใช่เทหล่อช่อนะครับเป็นหล่อเบ้าทุบนะครับพี่น้อง อ่าเบ้าทุบก็จะมี นะครับตอนแกะแม่พิมพ์ออกมาก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อ อ่าเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรล่ะตามดตาแมง นะครับซึ่งเกิดจากการเทนะครับเพราะว่าเทเราเทก็ต้องเทจากฐานลงมา ล่างอย่างนี้นะครับเทจากบนลงมาล่างอย่างนี้นะครับลักษณะการเทนะครับพี่น้องเทมาอย่างนี้ เทเต็มมั่งไม่เต็มมั่ง บางองค์ก็เทไม่เต็ม บางองค์ก็เทเทเต็มนะครับแต่บางองค์ก็ไม่เหมือนกันครับ ใต้ฐานหลวงพ่อจะไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องครับ รับรองว่าไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ บางองค์ก็จะเทเต็มแล้วก็จะมีเนื้อเกินนิดหน่อย ทางวัดก็ได้ทำทำการจัด รายละเอียดตกแต่งรายละเอียดเก็บตกแต่งนะครับมีรอยตะไบ ครับตกแต่งรายละเอียด เก็บให้สวยงาม นี่ครับลักษณะพิมพ์ขี้ตา นะครับไม่ทราบว่าของพี่มินเพื่อนของพี่มินเพื่อนเหมือนกับผมหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยงามครับองค์นี้ครับ มาดูเนื้อในนะครับพี่น้องมาดูเนื้อหา กระแสโลหะ ว่ามีความเก่าหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ มาดูครับ อาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่ากล้อง สิบเอ็กซ์ นี่ครับ พุทธศิลป์ในยุคนั้น นะครับพระผ่านเวลามาตั้งร้อยกว่าปีนะครับ ปีสองสี่ห้าศูนย์เดี๋ยวนี้ก็ปีสองห้าหกแปด ร้อยกว่าปีนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ยุคก่อนเป็นรุ่นแรกก็ว่าได้นะครับ พี่พินเพื่อน รุ่นแรกก่อนก่อนจะมีพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์ขี้ตาเป็นรุ่นแรก นะครับนี่ครับคือสามชาย ของผมเป็นสามชายนะครับ นะครับดูคราบ ออกไซด์ครับที่ปกคลุมตามพื้นผิวองค์พระ ตรงสังฆาติก็จะเป็น เหมือนกับ เป็นร่องลงมาเห็นไหมครับร่องลงมาวิ่งจากหัวไหล่ลงมาถึง สังฆาติ เหมือนกับเทไม่เต็มนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของพิมพ์ขี้ตาส่วนมากจะเจอนะครับเหมือนกับบางคนก็เรียกว่าเป็นสร้อยสังวาน นะครับเปรียบเสมือนสร้อยสังวานเขาว่าได้ก็แล้วแต่จะเรียก ตรงปลายสังฆาติก็จะ เป็น เหมือนกับวิ่งซ้อนลงมาใต้ใต้นิ้วมือใต้มือของท่านเห็นไหมครับ ใต้หน้าตักของท่านนะครับ จะวิ่งชนจะวิ่งชนมาทั้งซ้ายและขวา นะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับพี่ๆเพื่อน นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาย สลบลงมางี้นะครับด้านขวามือเห็นไหมครับ ด้านซ้ายก็จะจะ วิ่งลงมาอย่างนี้ สลบลงมาอย่างนี้ปลายสังฆานะครับเนี่ย จะเป็นอย่างนี้เหมือนกับเหมือนกับซ้อนเข้าไปในใต้ ใต้ตัก นะครับนี่ครับ คือพุทธศิลป์ใน สมัยก่อนนะครับไม่เหมือนสมัยนี้นะครับไม่เหมือนพระเลียนแบบไม่เหมือนพระถอดแบบนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ คือธรรมชาตินี้ ปลอมไม่ได้นะครับพี่น้อง ธรรมชาตินี้ สำคัญมากคือธรรมชาตินี้ทำเก๊ยากนะพี่น้องครับเห็นไหมครับ ดูสิครับดูคราบไคล นะครับหรือว่าคราบออกไซด์ นะครับดูออกไซด์ความเก่า นะครับถ้าจะเกิดออกไซด์ได้ต้องผ่านเวลาเป็นร้อยปีนะครับ ดูสนิมนะครับสนิมก็คือออกไซด์นะครับ นะครับวิ่ง ปะปนนะครับผม ครอบ ตรงไหนที่มีพื้นที่ต่ำก็จะเห็นสนิมขึ้นมาเยอะนะครับพื้นที่สูงก็จะโดน สัมผัสมือเราก็จะไม่เกิดไม่ค่อยเกิดสนิมนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็จะมีตามดตาแมงด้วยนะครับพื้นผิวที่สูงครับจะมีตามดตาแมง แล้วก็โทนสีของเนื้อโลหะ จะมีทั้งสี ออก ออกไปทางแดงๆส้มๆหน่อยนะครับ ผสมทองเหลือง นะครับ เขาจะมีหลาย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 โลหะนะครับผสม อยู่ในองค์พระ รุ่นนี้นะครับผมรุ่นพิมพ์ขี้ตานี้ นะครับพี่น้อง ตามตำรานะครับตามตำราก็บอกว่ามี แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับพี่วินเพื่อน มีแร่ธาตุกายสิทธิ์ผสมอยู่ในองค์พระด้วย นะครับไม่อาจจะเป็น ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามี เหล็กน้ำพีนะครับมีส่วนผสมของเหล็กน้ำพี ในยุคก่อนสมัยก่อนนะครับยุคที่หลวงปู่เงินหรือว่าหลวงพ่อเงินท่านให้ลูกศิษย์ลูกหาได้นำมวลสารนะครับผมเกี่ยวกับธาตุกายสิทธิ์มาพลีมวลสารก่อนจะมาทำการผสมโลหะหรือว่าเทหล่อครับ นะครับนี่ครับดูเม็ดเกินนะครับ อ่าครับต้องมีเม็ดเกินนะครับมีเม็ดเขาเรียกอะไรล่ะ อ่าเม็ด คล้ายๆเม็ดไข่ปลาครับเขาเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก นี่นะครับเห็นไหมครับอยู่ตรงหัวเข่า จะมีเม็ดแบบนี้นะครับพี่น้องครับส่วนมากจะเจอนะครับ นะครับอ่าส่วนมากจะเจอ เม็ดเนื้อเกินนะครับเม็ดเป็น ผมก็อธิบายยากนะครับผม นะครับก็ดูเอานะครับพี่บินเพื่อนเห็นไหมครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ อของกระแสโลหะเห็นไหมครับ มีทั้งสี แดงสีเหลือง สีดำหรือเทาครับปนปะปนกันไปตามองค์พระ เพราะว่าเป็นเนื้อทองผสมนะครับก็ผสมหลายอย่าง ที่แน่คือทองเหลืองทองแดง นะครับ ทองเหลืองทองแดงมีแน่นอนแล้วก็แร่ธาตุต่างๆ นะครับมีแน่นอนดูคราบ ใครนะครับดูด้านหลังไหมครับจีจีวร จีวรจีวรคว่ำ เป็นเยื่อเขียวนะครับก็จะมี ใต้ร่องจีวรนะครับที่ลึกๆก็จะมีออกไซด์นะครับคราบออกไซด์หรือว่าสนิมโลหะ ขึ้นอุดเต็มเลยครับ ขึ้นปะปนเต็มเลยครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับก็จะมี เป็นรูด้วยนะครับเป็นตามดตาแมงเหมือนกับ เทนะครับเทหล่อเมื่อก่อนเป็นสมัยก่อนเทหล่อดินไทยใช่ไหมครับ เทหล่อดินไทยก็จะมี คราบทรายนะครับที่เป็นรูนี้เชื่อว่าเป็น ทรายนะครับเม็ดทรายที่หลุดล่อนออกไปนะครับนี่ครับ นะครับเป็นธรรมชาติ ดูง่ายสบายตานะครับพี่พินเพื่อนนี่ครับองค์นี้ครับ ดูง่ายสบายตา เห็นไหมครับดูคราบใคร ความเก่านะครับผม ดูกระแสโลหะเราก็ดูนะครับดูว่ามันเก่าจริงหรือเปล่านะครับผม นะครับมาเปรียบเทียบใส่ของเก่าๆครับเป็นพานหรือว่าเป็นอะไรเก่าๆเนื้อโลหะเก่าๆมาเปรียบเทียบใส่กับพระเราที่อยู่ในบ้านก็ก็ได้นะครับพี่วินเพื่อนดูครับ ตรงเส้นตรงนี้จะมีสามเส้นนะครับติดกัน นะครับเส้นจีวรตรงนี้จะติดกันสามเส้นส่วนส่วนมากจะเจอแบบนี้นะครับ นี่ครับหนึ่งสองสามนี่ครับจะติดกันเลยสามเส้น นะครับ ด้านล่างลงมาไม่ติดนะครับนี่สามเส้นด้านล่างไม่ติดแต่ด้านบนสามเส้นติดนะครับนี่ครับส่วนมากจะเจอแบบนี้ นะครับพี่บินเพื่อน สวยนะครับองค์นี้เป็นธรรมชาติดีมาก พระองค์นี้ผมได้มาจาก พระนะครับผม หลวงพี่ท่านหนึ่งอยู่ทางขอนแก่นนี่แหละ ท่านเมตตาให้มา ก็ไม่ได้ให้มาฟรีนะครับ ก็ บูชาแลกเปลี่ยนกันไปนะครับ ที่มาท่านบอกว่าได้มาจากพระทางจังหวัดหนองคาย พระ มีอายุแล้วนะครับได้มาจากจังหวัดหนองคายนะครับพี่น้องครับ ก็บังเอิญผมไป เยี่ยมกราบนมัสการท่านท่านก็เอามาให้ชมก็อดใจไม่ไหวก็ขอบูชาไป นะครับดูครับเนี่ยครับตรงเสียน ตรงเสียนเหมือนกับเป็นรอยประกบใช่ไหมครับ นี่ครับ อันนี้ดูง่ายสบายตาครับดูเป็นธรรมชาติ นะครับผมดูเป็นธรรมชาติดูเป็น คลาสสิกนะครับผมนี่ครับ ความเป็นธรรมชาติ หูของท่านก็จะอยู่ประมาณนี้ จะไม่ยาวนะครับหูหูจะไม่ยาว ดูคางครับเหมือนกับคางมนุษย์เลยนะครับนี่ครับ เหมือนกับท่านฉีกยิ้มนะครับแต่ตรงปากด้าน ขวามือเราหรือว่าซ้ายหลวงพ่อนี้จะจะยกขึ้นนะครับ มุมปากท่านจะยกขึ้นไปหาโหนกแก้มเห็นไหมครับเนี่ย ใต้ตาด้านขวาก็จะมีเหมือนกับ มีเม็ดเกินนะครับขึ้นมานิดนึงเห็นพอ เห็นเห็นไม่เยอะนะครับเม็ดเกินที่เรียกว่าเป็นเม็ดขี้ตาว่าพิมพ์ขี้ตาครับเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ขี้ตา ส่วนตาด้านซ้าย นะครับด้านซ้ายมือเราหรือว่าขวาองค์พระก็จะสูงกว่าตาด้าน ขวามือหรือว่าซ้ายองค์พระนะครับเห็นไหมครับ สูงกว่ากันเยอะ นะครับผมก็ไม่เยอะนะครับสูงกว่ากันนิดนึงแหละนะครับผม นี่ครับ สวยงามเป็นธรรมชาติมาก มาดู ใต้ฐานนะครับนี่ครับใต้ฐาน เป็นธรรมชาติดีครับดูใต้ฐานโอ้โห นี่ครับผมชอบมากเลยใต้ฐาน เราลองจินตนาการดูตอนเทนะครับเพราะว่าเทจะเทลักษณะ ฐานลงมาเสียนนะครับเห็นไหมครับเทเวลาเวลาเททั้งช่าง ช่างหล่อท่านเท คนในยุคก่อนนะครับผมในยุคก่อนจะทำแบบเทลงมาอย่างนี้ เทแล้วก็ เทลงมาหาเสียนอย่างนี้แหละแต่เทเต็มแล้วก็ ตัดตกแต่งก็จะมีลายมีรอยตะไบเห็นไหมครับ มีรอยตะไบแต่ไม่เยอะนะครับองค์นี้นี่ครับรอยตะไบ ตรงขอบขอบนะครับนี่นะครับพี่น้อง ดูรอยตะไบนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ รอยตะไบ บางองค์ก็ตกแต่งเยอะบางองค์ก็ตกแต่งน้อยนะครับ ว่าขึ้นอยู่กับ การเท นะผมว่าเทเต็ม มีการเนื้อปิ้นเนื้อแฉลบเนื้อเกินเยอะหรือเปล่าอย่างนี้นะครับพี่น้อง ก็คล้ายๆกับสมเด็จแหละครับคล้ายๆกับพระผงแหละครับพี่วินเพื่อน เราจะมาเอาตำหนิที่ก้นฐานไม่ผมว่าไม่ มัน ไม่แน่นอนหรอกครับเรื่องตำหนินะครับพี่น้องครับแต่ด้านหน้าสำคัญนะครับด้านหน้า คือพระเทหล่อนี้จะมาชี้จุดตำหนิแบบตายตัวไม่ได้นะครับพี่น้องครับจะมาเป็นมาตรฐานชี้วัดไม่ได้เรื่องตำหนิ แต่พิมพ์ทรงนี้ก็ พิมพ์ทรงนี้ต้องต้องเน้นอยู่แล้วนะครับพิมพ์ทรงกับกระแสโลหะนะครับผม กระแสโลหะความเก่าผมจะเน้นอย่างนี้นะครับเน้นพิมพ์ทรงกับกระแสโลหะความเก่า เว้นซะจากพระผงครับพระผงที่สร้าง จากสมเด็จโตหรือว่า จากกรมหลวงหลายๆท่านสร้าง อันนั้นเอาแน่นอนไม่ได้กับพิมพ์กับพิมพ์ทรงครับกับตำหนิพิมพ์ทรงนะครับผม เพราะว่าท่านสร้างมาหลายรุ่นนะครับของสมเด็จโต ท่านสร้างมาหลายบล็อกหลายพิมพ์ แต่ พิมพ์ขี้ตาหรือว่าพิมพ์นิยมของหลวงพ่อเงินนี้ ชี้ตำหนิน่าจะได้นะครับพี่ปินเพื่อนครับ ชี้ตำหนิไม่ใช่น่าจะได้ คือ ก็พอ อะไรล่ะก็พอประมาณได้นะครับพี่น้องครับยันหยวนได้พูดง่ายๆเลย นะพี่น้องเพราะว่า พระท่านสร้าง ท่านไม่ได้สร้างหลายบล็อกหลายพิมพ์เหมือนกับพระผงสมเด็จของพุทธจารย์โตนะครับผมนี่ครับ สวยงามครับผม เหมือนกับท่านหลับตานะครับ เหมือนกับมีชีวิตนะครับพระองค์นี้สวยงามมาก สวยงามตามท้องเรื่องผมยังว่าผมโชคดีนะครับ ผมเก็บไว้สามองค์ครับรุ่นนี้ครับผมผมมีสามองค์ องค์หนึ่งห้อยคออยู่นะครับเลี่ยมเงินแล้ว ยังรอตังอยู่มาเลี่ยมทองนะครับพี่น้องครับ ขนาดก็จะไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ขนาดก็ประประมาณ นี้นะครับอย่างที่เห็นนี่แหละเท่ากับนิ้วนิ้วชี้ผมประมาณนี้นะพี่น้องครับ ขนาดองค์พระก็จะอยู่ประมาณนี้ ครับสวยงามตามท้องเรื่อง มาทดสอบการ ดูดแม่เหล็กดูนะครับ นะครับหลายครูบาอาจารย์นะครับที่เชื่อถือได้นะครับผมที่มีประวัติ การสร้าง พระพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินท่านบอกว่ามีแร่ผสมของเหล็กน้ำพี นะครับผมมีแร่ผสมของเหล็กน้ำพีแน่นอนว่าอย่างนั้นนะครับเว้นจากจะสร้างอยู่ที่กรุงเทพนะครับผม บางท่านก็ ไม่ติดแม่เหล็กก็มีนะครับนำพระมาให้ทางครูบาอาจารย์ได้ทดสอบดู ทำการดูดแม่เหล็กบางองค์ก็ไม่ติดนะครับแต่แท้ก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่แท้ นะครับผมแต่สร้างคนละที่นะครับผมอาจจะ เทอยู่ที่กรุงเทพเทหล่ออยู่ที่กรุงเทพแต่องค์ไหนที่ เทหล่อต่อหน้าหลวงพ่อเงิน ส่วนมากจะติดแม่เหล็กก็เพราะว่ามี ธาตุกายสิทธิ์นะครับผมมีแร่ธาตุกายสิทธิ์มีเหล็กน้ำพีหรือว่าแร่เหล็กต่างๆแร่ธาตุกายสิทธิ์ต่างๆที่ทำให้ทำปฏิกิริยานะครับติดกับแม่เหล็กนะครับพี่น้องครับเรามาทดสอบองค์นี้ครับพี่เพื่อน เดี๋ยวหาแม่เหล็กมาก่อน อ่านี่ได้มาแล้วแม่เหล็ก ครับมาลองดูดดูนะครับ ขออนุญาตเด้อปูเด้อ แม่เหล็กกำลังไม่แรงนะครับ ติดนะครับติด ติดแต่ไม่แรงครับติดแต่ไม่ติดไม่ติดเยอะนะครับพี่น้อง ด้านหน้านะครับมาดูด้านหลัง โอ้ด้านหลังติดแรงครับพี่น้อง นี่ครับ ด้านหลังติดติดแรงกว่ากว่าด้านหน้านะครับพี่น้องครับ นะครับ ด้านข้างก็ติดนะครับพี่เพื่อน มาดูใต้ฐานติดหรือเปล่า ใต้ฐานนี้ติดนะครับ นะครับ นี่ครับใต้ฐานติดเลยครับ <laughs> นะครับใต้ฐานติดแรงครับพี่วินเพื่อน นะครับ ใต้ฐานนี้ติดแรงเลยครับเห็นไหมครับลากแม่เหล็กไปเลยนะครับ นี่ครับพี่วินเพื่อนครับนี่คือการทดสอบ แบบ ความเชื่อ ตามที่มีตำรา ว่าไว้นะครับพี่วินเพื่อนครับจากหลายๆครูบาอาจารย์ที่น่าเชื่อถือได้ ท่านบอกว่าถ้ามีแม่เหล็กติดก็แสดงว่ามีธาตุกายสิทธิ์ผสมอยู่ในองค์พระ นะครับไม่ว่าจะเป็น เหล็กน้ำพีนะครับผมที่หลวงพ่อท่านให้ลูกศิษย์ลูกหานำมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเพราะว่าเป็นแหล่งเหล็กน้ำพีนะครับผมแหล่งที่มาของเหล็กน้ำพีได้มาทำการพลีมวลสารก่อนจะมาก่อนจะมาเทหล่อครับผม นี่ครับ ติดนะครับแต่ใต้ฐานติดติดแรงนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ก็ถือว่า ผมโชคดีไปนะครับพี่บินเพื่อน นี่ครับ พิมพ์ทรงขี้ตา พิมพ์ขี้ตา มีด้วยกันสี่พิมพ์นะครับผมมีทั้งขี้ตา สามชายสี่ชายห้าชายนะครับ สามชายสี่ชายเล็กสี่ชายใหญ่ก็มีนะครับพี่บินเพื่อน ครับท่านใดมีก็เก็บไว้ให้ดีครับครับเก็บไว้ให้ดีอย่าเพิ่งไปเชื่อ นะครับผมท่านที่ไม่สมควรเชื่อก็อย่าไปเชื่อนะครับผมยุคนี้ยุคสมัยนี้ รู้ทันเท่ากันทันกันหมดแล้วครับเพราะว่าเพราะว่ามี ข่าวสารนะครับผมมีทางการติดต่อหรือว่า ให้เราได้ดูง่ายหลายๆช่องนะครับผมหลายๆช่องที่น่าเชื่อถือได้เราก็เข้าไปดูไปเรียนรู้กันนะครับพี่บินเพื่อนครับ นี่ครับ เอาละครับสุดท้ายนี้ขอบารมีหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานพิจิตร จงปกปักรักษาพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง อี พี นี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเดินทางใกล้ไกลก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทำมาค้าขายก็ขอให้ร่ำร่ำรวยพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
หัวใจวุ่นใจ